สวัสดีครับพี่น้องครับ ก็ ผมกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ หลังจากไป หาพ่ออ่อนมานะครับ พอดีมาเจอ นกเขานะครับ ตามบ้าน เนี่ยครับ อยู่ข้างทางนะครับ เห็นแขวนอยู่หลายกรงด้วยกันนะครับ ฝั่งนี้หลังหนึ่งฝั่งนี้อีกหลังหนึ่งครับ ฝั่งนี้นกเยอะมากนะครับ เดี๋ยว ผมอดใจไม่ได้ ผมต้องแวะเข้าไปดูแล้วครับพี่น้องเผื่อมีของดีนะครับ ผมอ่ะเราไปเจอกันครับ
ครับพี่น้องครับก็เยอะจริงๆครับ แต่ว่า เจ้าของบ้านไปทำงานเจ้าของนกนะครับ เหลือแต่แฟนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ นกเยอะอยู่ครับพี่น้องไม่รู้ว่าอะไรยังไง นะครับ นี่ก็ กรงของ พ่ออ่อนนะครับ แน่ๆเลยนะครับนี่ทรงนี้ จำได้นะครับ ก็เหลือแต่แฟนอยู่ตรงนี้นะครับ ได้คุยกับแฟน นะครับ นี่ครับโอ้นก ไม่รู้ว่าตัวไหนนกต่อตัวไหนนกไม่ <laughs> เยอะไปหมดครับ นี่หลังแรกนะครับ ก็เลย เข้ามาดูซะหน่อยครับ เสียดายครับ เอ้า โอ้มี ขึ้นนกไว้ด้วยพี่น้อง นะครับ <laughs> ขึ้นนกไว้ด้วยครับนี่ โอ้ซ้อมนกซ้อมนกซ้อมนกครับ ไม้เศร้า ครับ อันนี้สงสัยเป็นนกเชลยนะครับ ในกรง นี่ ครับ เยอะอยู่ ประมาณ 4 ตัวนะครับ4 ตัวมีแต่นก ลายคอยังไม่ขึ้นนะครับ นกใหม่ครับอันนี้คือ ไม้เศร้านะครับขึ้น ไม่รู้ว่ายังไงครับพางไว้ซ้อมไว้นะครับ เนี่ยครับ แฟนก็ <laughs> อยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยว จะลองโทรหาดูนะครับว่า พอจะออกมาได้ไหม <laughs> รบกวนอีกแล้วครับ ก็อยากเจอนะครับ นี่ครับเจ้าของนกก็
อ๋อครับสวัสดีครับ
มาถึงแล้วครับผมสวัสดีครับ ก็ คงไม่รบกวนเนาะ
ครับครับ
ผมเรียกว่าอาจารย์แล้วกันเนาะ อาจารย์ชื่อ
โอ้ผมสุตานครับ
โอ้อาจารย์ตาลนะครับ ผมก็ พอดีขี่ผ่านมานะครับ ไปหาพ่ออ่อนแล้ว ก่อนไม่อยู่นะครับก็เลยเห็นนกก็เลยกะว่าจะมาแวะอยู่แล้วนะครับก็เลย
แม่นครับ ครับ
แวะเข้ามานะครับมีอะไรยังไงบ้างครับวันนี้จะมีอะไร
โอ้อันนี้ก็ดีครับเพราะว่า
ให้ดูวันนี้
ตะกี้ โอ้บักอ่างเนาะครับเนาะ ตัวอ่างนี่ไปต่อมาได้ที่ว่าเขาเจ้าว่าได้คักอยู่นั่นไหม อยู่หน้าพอคำตันล่ะ
อืม
ได้แล้ว อ่างสุดเลย
โอ้ตัวนี้นกต่อไหมครับเนี่ย
แม่นครับตัวนี้นกต่อครับอ่างอยู่แต่ว่าอ่าง บ่สุดบ่ได้
ครับ
เดี๋ยวลอง
ไหนเอาตัวมาดูครับทีนี้ดูได้
เดี๋ยวผมจะ
ใกล้ชิดเลยครับเพราะว่าเจ้าของนกมาแล้ว <laughs>
เอาตัวนี้ครับ
กรงนี่ผมดูกรงแล้วนี่คือมีแต่ของพ่ออ่อนใช่ไหมนี่ส่วนมากนี่กรง
แม่ครับของตัวนั้นของพ่ออ่อนครับตัวนี้ของอัน ลูกศิษย์เพิ่นนั่นแหละของพ่อ้เย็บ
โอ มีเหลือไหมมีเหลือไหมครับนี่
บ่ครับบ่เหลืออันนี้อ่างครั้บอ่าง
โอ คู่อ่าง
ครับตัวนี้อ่างตัวนี้เนี่ยเป็นตัวต่อตัวนั้นครับอ่างตัวอ่างสุด
อ๋อครับครับครับ
ที่เขาเจ้าคุ้มกันแล้วถ้าคนแก่นมาเอาว่ามันหลบมันนกครับตัวนั้น
โอ้ทำให้นกต่อหลบหลายตัวเดี๋ยวมาดูตัวนะครับว่า
แม่น
เป็นยังไง
แต่ว่า
นะครับ
บ้อนขันเนี่ย
เดี๋ยวฟังก่อนฟังนก
นี่ครับ นี่นกตัว
ครับมีอ่างด้วยนะครับ
ครับนี่อ่าง
ฝั่งขวา
สองอ่างสาม
ครับ เสียงเพราะเสียงเพราะ นก ต่อนี่เป็นโซนแถวนี้ไหมครับ
แม่นครับอยู่ตีนบ้านเท่านี้ละดีครับ
จันตัน อืม
อยู่ตีนบ้านเลยถ้าผู้ใดมาเอานี่
ครับเนี่ยใช่ไหมแถวนี้เนี่ยสองตัวนี่ใช่เลยใช่ไหมครับ
แม่นแม่นครับ
อ๋อ แสดงว่าไม่ได้ไปหาไกล
บ่
เอาแถวนี้
แม่น
ครับแล้ว มีทั้งหมดกี่ตัวครับจันตันทั้งหมดตอนนี้นะตอนนี้นกต่อ
นกต่อ1 2 3 4 5 6 ตัว 6 ตัวครับ
โอ้ หกตัวนะตอนนี้โอ้
ออกได้เดี๋ยวนี้คือว่าไงว่าแอบ ได้อยู่นี่มี3ตัวหนึ่ง หนึ่งตัวนั่น
ครับ
แล้วตัวนี้วะตัวนี้แอบไปอยู่
ครับแล้วก็ตัวนี้ขึ้นฝึกเนาะ
เอา 3 แมนครับฝึกไว้
ครับ มีแต่นกโซนแถวนี้หมดเลย
แมน
ครับ
อันโซนนี้เด้ออันโซนนี้ในตีนบ้านนี่ครับเนี่ย2โซนเนี่ยเล่นได้หมด
ได้หมดเลยผ่าน
แมนผ่าน
นะครับ
หมานถอด
อาจารย์ตานี่เชื่อไหมว่าไอ้นกนี่มันขึ้นอยู่กับบ่อด้วยใช่ไหมครับ
แมนครับ
บ่อที่ไม่เป็นต่อก็
โอ้ยบ่เป็นครับคือดินอย่างเดียวเลี้ยงไว้กับ
อื ม
ผมปล่อยทิ้งไปไรแล้ว
ครับแต่ถ้าบ่อไหนที่เป็นต่อเป็นไงอาจารย์
ก็เป็นครับเพราะว่า
เป็น เยอะเลยใช่ไหมเป็นเกือบทุกตัวเนาะ
แมน ครับตัวนี้ก็มาจากบ่อนี้ครับนี่
ครับ
ครับตัวนี้ เนี่ย
ครับ
ตัวนี้บ่อนี่ แล้วก็ตัวนี้
ครับ
เอาอยู่นี่ นี่ครับตัวนี้
อืมครับตัวคู่อ่างนี่เนาะ
อ้างตัวนี้ แม่ครับเอาอยู่นี่นี่
แล้วตัวนี้
เอาอยู่ปลาอย่างตัวนี้อยู่ตีนบ้านที่ลอง นะครับโคกอ่ะโคก
อ๋อ
เห็นสาเห็นเฮี้ยนพออ่อนปะ
ครับครับครับ
เห็นพออ่อนแล้วมีสามีปลาอย่างเอาอยู่หัน
อ๋อ
นี่ครับตัวนี้เอาอยู่นี่
ครับ ครับแสดงว่านกโซนนี้หมดเลย
แม่ครับเอาอยู่นี่หมดเลย
อืม
ตะกี้ตัวนี้นี่มันจะออกนกเพราะว่าผมเอาไปเฮ็ดแล้วบัดนี้มันอีแล้วเขามัน
อืม
พออีแล้วเขาแล้วบัดลบนกอยู่ประมาณจะ2 หรือ 3 เดือนเนี่ยผมเลยมาเข็นใหม่ นี่เสี้ยนหมด บ้าน หยัง
บ้านน้องแสง
บ้านน้องแสงมาถามซื้อ
เสียนมดเสียนมดอ๋อครับครับ
เสี้ยนหมดอ่ะ มาถามซื้อ
ครับ
ผมเลยสิให้แกไป700ผมว่าโอ้ตาย
ครับ
ใครอยู่แกบ่มาเอากับอาจารย์อาจารย์แกได้ผู้นึง
เอ้า เหยีย วเข้าใช่ไหมครับ
แม่น
แล้วอาการมันเป็นยังไงบ้างครับผมลองเล่าให้ฟังหน่อย
มันย่านปีกแดงหมดมันย่านมันหลบนกเลย
หลบนี่คือยังไงมันเป็นยังไงครับมัน
มันสิบ่ขันไปป่ามันสิบ่ขันเลย
อ๋อ อยู่บ้านนะครับอยู่บ้านเป็นไง
อยู่บ้านขันอยู่แต่ไปป่านี่บ่ขัน
อ๋อ
บ้านเฮาเว้าไงว่าแม่นมันย่าน
หลบ กลัวไปเลยกลัวไปเลยเข้าป่ากลัวไปอย่างนั้นครับ
ย่านเลยเข้ามาเนี่ยไปนี่
ครับ
ย่านสั่นดึดๆๆๆเอาไปใส่จังซี่นี่บ่ขันเลยมิด
ครับ
บ้านนี้
แล้วทำยังไงให้มันกลับคืนมาครับ
บ้านเฮาต้องเลี้ยงไว้อีกจักโดนเติบแล้วก็ ตุนเหี่ยคอยเอาไปขึ้น
อืม
จนว่า
รอให้มันขึ้นก่อนให้รอให้มันคึกอยู่บ้านก่อนใช่ไหมครับ
แม่น ครับ
อ๋อ
เกือบผมเอาถิ่มโอ้ยเกือบผมเสียดาย
แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมอีก
แม่นกลับมาคือเก่าแล้ว
ก็จับนกดีอะไรเหมือนเดิมหมดเลย
แม่น คือเก่า
โอ้ตัวไหนเนาะครูเมื่อกี้นี่ครับ
ตัวนี้ครับเป็นต่อกัน
เสียงของหอง
แม่น
ครับใช้ได้เลยนะครับเอ้าไหนขอดูตัวที่ว่าทำให้นกต่อหลบหลายตัวเลยไหมครับอาจารย์ตัน
แม่นครับ
โอ้
คือตัวนี้นี่ เดี๋ยวผมไปเอาเรื่องอยู่นั่นนั่นเหรอ
ครับ อาจารย์ตันประวัตินกตัวนี้นี่ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับนี่
แม่นครับ
เอาเดี๋ยวเราไปดูที่นู่นเลยผมว่าน่า สนใจอยู่นะครับเพราะว่า นี่นะครับคือลงต้นให้เท่าไหร่นะอาจารย์ตัน
2,000ครับเขาจะให้2,000นี่
ฮะ ลงจากต้นใหม่ๆนี่ตอนต่อได้
แมน แมน
ให้2 เทาเลย
เออ
โอ้ มันมีทีเด็ดอะไรบ้างครับนกตัวนี้เอาเล่าให้ฟังก่อนว่ามันเด็ด
บักนี่เด็ดสุอย่างครับ
ยังไงบ้างครับ
บอกไงว่าคู่อ่างสุดปัดเลย
ฮะครูอ่างตลอด
แมน
โอ้แล้ว คารมนะครับ
คารมนี่บ่ต้องห่วงครับ
ครบ
ครบสุอย่าง
ขัดหนุน
แมน เฮ็ดดีดี
ลงต้นให้2,000
แมนให้2,000เลย
โอ้ครับครับเซียนจากขอนแก่นก็มาต่อใช่ไหมครับตรงนี้
แมนครับคือเสียขอนแก่นเนี่ย เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่พุ่น
ครับ
คนอยู่บ้านฮีหลองนี่ล่ะบ้านกกศรีเฮาเนี่ย เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่นขายของไอ้อำน้อย
ครับ
ข้าเจ้านกมา ลบมัน
นกต่อหลบเลย
แม่น ลบเลยนี่ โอ้เฮ็ดคักอีหลียอมรับว่าเฮ็ดคัก
ครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวเนาะอาจารย์ตาลเนาะว่า
แม่น
ให้ลงต้น 2,000 บาทนะครับไม่ธรรมดานะครับ
นี่ล่ะ
ถ้านกใหม่ขนาดนี้นี่คือมันต้องสุดยอดนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง
แค่อีกหน่อยครับนกไหม
ได้กี่เดือนแล้วครับนี่อาจารย์ตาลครับ
4 เดือนถึง5 เดือน
โอ้ 4-5 เดือน
พอว่ามันหลังปีใหม่เด้ เนี่ยมกรา ว่าได้หลังมกรานี่ล่ะ
ครับครับ ก็เป็นธรรมดาครับเพราะว่าดูสนับปีกแล้วมันมีติดแหลม
นี่แหละ
นะมันก็เลยดิ้นนะครับมันดิ้นมันเปรียวนิดนึง
แม่น
นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลามันอยู่นั่นแหละมันจะเล่นได้เนียนๆเลยล่ะนานๆเลยล่ะครับ
บ่เป็นหยังครับ
ครับ นี่มันติดแต่ว่า ไม่เป็นไรครับนี่ดิ้นลักษณะนี้คือ ลายคอไม่พังนะครับก็ถือว่าปกติครับในการดิ้นนะมันก็เป็นธรรมดามันของมีปีกเนาะอาจารย์ตาลเนาะ
แม่นครับแม่น
<laughs> จะไม่ให้มันดิ้นมันก็ยังไงอยู่นะครับ
อ๋อนกเนาะนกเขาครับมันก็ธรรมดาบินธรรมดา
ครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าการดิ้นนั้นเราต้องดูว่าดิ้นยังไงเนี่ยเห็นไหมครับบางตัวนี่ดิ้นมุดหน้าอาจารย์ตาลเนาะ
แม่นครับ
ลายคอนี่พังหมดอันนั้น
แม่นหมดแล้วครับนี่
หัวแตกเนี่ยไม่เอาแต่ถ้าดิ้นอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับนี่ครับนี่แหละวิธีการดิ้นของนกเราก็
แม่น
สังเกตตรงนี้นะครับนี่แหละ ไม่มีปัญหาครับดิ้นประมาณนี้หางหักเป็นเรื่องธรรมดาครับไม่มีใช่ปัญหาเดี๋ยวรอให้เขาเป็นขนบ้านก่อนนะครับ
แม่นครับเบิ่งท้ายคนเดียวท้ายก่อน
รอถ่ายขนปุ๊บนี่เป็นขนบ้านนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงครับ โอ้โหครับสุดยอดเนาะลงต้น 2,000 ไม่ธรรมดาอาจารย์ตัน
2,000
โอ้
พอเซียนขอนแก่นเขาเจ้านำมา ที่ไปคำตันบอกมาต่อให้อ่ะตัวนี้แหละ ที่ว่าไปเอาให้แน่เอาให้แน่น่ะ อยู่หน้าเพิ่น
ครับเพราะว่าอย่างน้อยคือมันคืออ่างตลอดนี่ก็หายากแล้ว
อ่างสุดปัด
ครับ
เฮ็ดดีบ่
ทีนี้มีคารมมีอะไรอีกมันก็
มีสุอย่าง
ครับ
รับประกันเลยบางนี่เฮ็ดดี
เสียงไหนครับอาจารย์ตันนก
เสียงกลางไปหาไง
โอ้กลางขึ้นนะครับกลางขึ้นหาใหญ่ก็ถือว่าโอเค
แม่น เพราะว่าเหียกเวลาเหียกดูโอ้ โหไงโอ้จนว่าไปเบิ่งมื้อนั้นฟังเนาะไปฟังเอ้า อ๋อมันคือเสียงไงแท้ว่ะยามมื้อแลงไปต่อตัวนึงได้แล้วก็เลยไปฟังเสียงมัน
ครับ ครับ
ก็เลยยามมื้อเช้าเลยไปใส่มันตบพะเนียดถูกตบพะเนียดนี่นี่ เสียบ่ว่ามันเข้าได้จังไดนี่ คือเซียนเติงเนี่ย คือจานเติงเนี่ยจานเติงนั่นเราเพิ่นไปใส่อยู่4คาบ
ครับ ครับ
เพิ่นนกไปไล่เอา4คาบเพิ่นว่าเขานี่ก็บ่เหยียบเขานี่ก็บ่เหยียบเต้นอยู่หั่นน่ะ
อื ม
คู่นกเพิ่นอยู่หั่น
ครับ
บาดนี้เพิ่นเลยไปมือที่4 4คาบมือ4คาบเพิ่นเลยไปใส่แล้วมันเลยเหยียบตบ ขนนี่แตกซะนี่ซื้อหลังมันเนี่ยแตกออก
ครับ
ยังเป็นบัวอยู่บาดนี้
อ๋อก็คือเคยโดนพะเนียดตบมาแล้ว
แม่นคือตบบ่โดนเด้บ่พอ4มื้อเด้
ครับ
คือก็เลยบอกเพิ่นว่าเดี๋ยวผมสิไปใส่ลองเบิ่งเด้อลูกพี่
อืม
เดี๋ยวผมสิไปใส่ลองเบิ่งนกตัวนี้มันสิเข้าบ่ จ้างก็บ่เข้าเพิ่นว่า
ครับ
จ้างก็บ่เข้าเพราะว่าเฮาตบแล้วพะเนียดที่พะเนียดเฮาตบแล้วบ่เข้าดอกว่าซั่น
อืม
บัดเลยไปใส่ เสียบ่ว่าเข้าได้จังได๋เข้าบักนี้แล้วนี่
ตัวอ่างนี่ใช่ไหมครับ
บักนี้มึงจะหลบเด้อย่านนกตัวนี้หลบ
ครับ
เพราะว่าบักนี้เฮ็ดคักนี่บักนี้บ่ง่ายว่านกป่า บักนี้เฮ็ดคำหนึ่งมันเฮ็ด4คำ
อู้
แง่เขาแง่เขาแง่เขาอ้างเขาอ้างเขาอ้างเขาให้นกต่อหลบเลย
ครับ อืม
มันสิเฮ็ดให้นกต่อหลบเลย
ครับ
บาดนี้บักนี้มิดอิงติงเลยแม่งหลบแล้วนกว่าซั่น พอดีมันเลย เฮ็ดจังได๋บูมันเลยอ่างใส่บางนี่โดดใส่เลย
โอ้เขาเรียกว่านกหลอนครูเงียบๆอยู่ดีครูขึ้นเลยใช่ไหมครับ
มัน เงียบพอเงียบแล้วมันพอเงียบบ่ล่ะบางทีเฮ็ดแล้วทางใส่มันคักๆแล้วมันเงียบพอเงียบแล้วมันเลยเหียกแล้วมันคู่เลยคู่อ่างบางทีเลยอดบ่ได้โดดใส่เลย
ครับ
ติดโอ้ย เขายังมาลงตัวก็ให้
ครับ
2,000 นี่บาง
ครับ โอ้โหครับก็ถือว่า
เนี่ยเด็ดเลย
ไม่ธรรมดานะครับนกใหม่ให้ตั้ง 2,000 นี่คือ รับรองว่า
จนที่ไม่แต่ว่าคือบ่ขาย เขาเจ้าโอ้ขายบ่ได้ดอก วาสนาจังไดมัน เพราะว่าบ่มีวาสนาบ่ได้มันเด้
<laughs> ครับ มันเป็นนกกี่กุกครับน
สองกุกหอย
กสองกุกห้อย
แม่น
นะครับ สองกุกห้อยคูอ่างนะครับ
แม่น อ่างสุดปัดเลย
โอ้ ครับครับอ้าวก็ถือว่าวันนี้เรามาดูตัวนกเชลยที่ลงจากต้นให้ราคา 2,000 ผมถือว่าตั้งแต่เล่นนกมาก็ถือว่านี่แหละมีตัวนี้แหละที่ได้ยินแพงที่สุดแล้วนะครับในการ ลงต้นปุ๊บนี่ถึง 2,000 นะครับตัวนี้นะครับตัวที่เคยหลบเหยี่ยวมาก่อนเนาะ
เนี่ย ลบเนี่ย
อาจารย์ตาลเนาะ
แม่น
ครับ ก็จัดมานะครับ มาโอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้น่าเสียว่าสิได้เด้นี่ก็เลย
ครับเอาเดี๋ยวมาดูตัวนี้หน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยแหละมันเล่นได้นานนกเปียวๆ
แม่น กุกเดียวแต่ว่าสองโดนๆยังหอยเด้
อ๋อมีห้อยด้วยมีห้อยท้ายด้วย
บ่น้ำบ่จังน้ำบ่จังหน่อย
นะครับ
โดนๆแต่เสียงไง
โอ้ขนด้วงนะครับตอนนี้นกถ่ายขน นะครับอันนี้คือนกที่เคยโดนเหยี่ยวเข้าแล้วก็หลบไปพักหนึ่ง
แม่น
นะครับแล้วก็ กลับคืนมาเล่นเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับแล้วเวลานกโดนเหยี่ยวเข้าก็มีสองประเด็นครับ หลบ นะครับกับไม่หลบนะครับแต่พอหลบแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันกลับคืนมาเล่นนะครับก็อยู่ที่วิธีแล้วก็ต้องทดลองไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือ
แม่น
นกที่
บ่บ้านบ่บ้านบ่หนีไกล
หลบ ครับอันนี้อีกหนึ่งตัวเนาะจันตาเนาะตัวนี้ก็ไม่ธรรมดา
ครับ วันนี้ได้4ตัวแล้ว
ครับ
วันนี้ขอเพิ่นมาครับเนี่ยเอานกริ้วไปเปลี่ยนเพิ่น เพิ่นมามักบักอ่าง ไปเล่นเอาเฉลยบักนี้ละริ้วตัวแรกเอาไปเปลี่ยนเพิ่นมา ขอเพิ่นมาเล่น เนี่ย
ครับนี่อีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็น
พวกนี้เฮ็ดดี
ทีเด็ดของอาจารย์ตาล
เฮ็ดดีเฮ็ดดี
นะครับ ก็ได้เห็นตัวตนแล้วนะครับพี่น้องก็ดูเอาครับผม แล้วแต่ ใครจะชอบ
บักนี้มัน
ลายไหน ฮะ
อ่างมันอ่างคำเดียวอ่างแรกวะ
อ๋อ อ่างเขาเรียกว่าอ่างต้นอ่างต้นตลอดใช่ไหมครับ
อ่างต้นตลอด
อืม อันนี้ก็นกแถวนี้อีก
บ่ตัวนี้บ่แม่นเพิ่นเอามาแต่บุรีรัมย์
โอ้นกบุรีรัมย์
แม่นตัวนี้บุรีรัมย์
ครับ
ตัวนี้สายพันธุ์จากบุรีรัมย์
นี่ครับ เป็นนกต่อหรือนก
นกต่อ
นกต่อแล้วนะครับ
แต่ว่ามันเก่งโพด มันบ่ใครได้นกมันเก่งบักนี้มันเก่งเก่งแฮง
ครับ มันคล้ายๆมันเป็นนกถางนกนี่ใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
แม่นนั่นล่ะมันเก่งครับมัน
มันจัดเกิน
แม่มันจัดโพดมันเก่งโพด
ครับ มันเลยไม่ค่อยได้นกเลยไม่ค่อยกล้าเข้า
มาอยู่น้ำในหัวในนก2-3ตัว
แล้วเชลยยังอยู่ไหมครับ
เชลยมันเดี๋ยวนี้นี่ให้ ตาซักไปตัวนึง
เป็นยังไงนั่นแหละนี่แหละผมถึงบอกว่านกถังนกนี่ควรมีไว้สักหนึ่งตัว เพื่อที่จะได้คัดนกช่วยเราครับอาจารย์ตาลเนี่ยผมถึงถามว่าเชลยเป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไงครับ เก่งแล้วไหม
เก่งอยู่
นะเพราะว่านกถังนกนี่ไม่ธรรมดานกเชลยเข้านี่แสดงว่ามันจิตใจนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยสำหรับนกป่า
มันบินเขาเลยเด้บินแล้วตีบึ้มบึ้มบึ้มเลย
โอ้นั่นแหละครับนี่
ยังไว้ถามมันขึ้นมาอยู่
นะ
อยู่ตีนบ้านเด้ตัวนั้นเสียงไง
ตัวไหนใจไม่ร้อยนี่ไม่กล้าเข้า
แมน
นั่นแหละครับถือว่ามันคัดนกให้เราไปแล้วนะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่า มันไม่ค่อยหมานก็คือนี่แหละเพราะว่ามันถังนกนะครับแต่ว่ามันคัดนกเฉลยให้เรานะผมว่า
ถูกต้อง
นะครับดีที่สุดเลยเนาะอาจารย์ตาลเนาะเก็บไว้แหละผมว่าผมอยากมีอยู่นะนกถังนกคือต้องมีไว้ สักหนึ่งตัวนะครับอ๋อ
เก่งเก่ง
ครับสุดยอดครับนี่ นะครับนั่นแหละคือ
นี่ไก่ไปทั้งเอาอย่างเดียว
ครับครับอัดอย่างเดียวเลย
อย่างเดียว
ครับไม่ปล่อยให้นกป่าได้นั่นเลยครับนั่นแหละครับก็คือ จะต้องมีไว้นะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าผ่านมาเจอแล้วก็มารู้จักกันเนาะอาจารย์ผมก็มีเบอร์แล้วเรียบร้อยยังไง ถ้าเกิดสนใจมีคนขอแบ่งมีได้ไหมครับนี่หรือยังไง
ก็ได้อยู่ครับก็ได้อยู่
อ๋ออาจารย์ตันลองบอกเบอร์ให้หน่อยครับผม
098
ครับ
753
ครับ
2713ครับ
ครับสามารถโทรถามได้เนาะถ้าว่างๆก็
ได้
อยู่ที่ไหนนะครับนี่
อยู่บ้านโนนจำปาครับ
บ้านโนน
บ้านโนนจำปาตำบลหนองกรุงศรีอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีเฮานี่แหละครับ มาได้ครับมาได้
ครับก็สามารถติดต่อ
ครับติดต่อได้
ครับติดต่อได้ทางโทรศัพท์แล้วก็ค่อยมาหากันเอาเองนะครับ ก็ ประมาณนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่อาจารย์ตาลได้เสียสละเวลานะครับอันมีค่าของท่านมาให้พวกทีมงานนกเขาเรานี้ได้ชมนกที่บ้านนะครับเอาละครับก็ รบกวนอาจารย์ตาลประมาณนี้ครับก็จะได้ไปทำงานต่อก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์ตาลไปก่อนครับอาจารย์ตาลสวัสดีครับ